นี่ตัวการที่ไปท้าชนกับไดร์หลักหมื่น ตัวไดร์ราคาหลักหมื่นนะป้าแฮมกับ Simplus ราคาหลักพันจะสูสีหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเขาจะมาสรุปให้ทีละตัวเลยละกันนะคะ บ้าจริง มีคนรีวิวบอกว่าไดร์หลักพันท้าชนกับไดร์หลักหมื่น เกินไปปะพี่แกก็เคลมแรงเกิน Hi มาพบกับ SODA CHIC CHIC Channel อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาท้าชนไดร์หลักพันกับไดร์หลักหมื่น จะเทียบกันติดหรือเปล่าเนาะ ก่อนที่จะไปลองนะคะ เขาจะบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาจู่โจมแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเป็นการรีวิวเปรียบเทียบให้เพื่อนๆนะคะ ได้ตัดสินใจดูว่าเออ เรามีงบเท่านี้เราอยากได้ไดร์สักตัวหนึ่งเนี่ย เราควรจะจ่ายให้กับตัวไหนนะคะทาดา นี่ตัวการที่ไปท้าชน กับไดร์หลักหมื่นนะคะ อันนี้เป็น Simplus พรีเมียมไดร์เป่าผมราคาหลักพันทุกคนเขาบอกว่า เฮ้ย เอาไปท้าชนกับไดร์หลักหมื่นได้ยังไงก็ คือเขาว่ากดมาแล้วแต่เขายังไม่ได้เคยเอาไปแบบทดสอบปะแหมกันสักครั้งหนึ่งนะคะก็จะมีคู่มือการใช้ให้เราสแกนนะคะ เราไปทำให้ผมเปียกแล้วมาท้าชนกันเลย ไป เปียกซกมาเลยค่ะ หยดติ่งติ่ง มา ไดร์หลักหมื่น ไดร์หลักพัน ปะท้าชนกันค่ะ เริ่มแบ่งผมคนละครึ่งแล้วก็เป่าไปพร้อมๆกัน โดยการจับเวลา ผมหนามาก หนึ่งนาทีเริ่ม อันนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีนะคะ ทั้งคู่คือทำประสิทธิภาพได้ดีเท่ากันเลย ตัวน้ำที่มันหยดติ่งๆเนี่ยไม่มีทั้งคู่ ทั้งสองข้างคือมีความแห้งพอๆกันเลยนะคะสำหรับไดร์หลักพันกับไดร์หลักหมื่น เดี๋ยวเราจะเป่าต่ออีกสักสามนาที มันจะแห้งได้ ประมาณไหน ทุกคน มันไม่ถึงสามนาทีอะ เมื่อกี้เราเป่าไปหนึ่งนาทีใช่ปะแล้วมันก็เริ่มแห้งเริ่มหมาด อันนี้ก็คือ หนึ่งนาทีสี่สิบสองวิผมคือแห้งแล้ว ฝั่งนี้ไดร์หลักพันก็ไม่แพ้ค่ะ แห้งแล้วเหมือนกัน แก แห้ง ท้าชนกันได้ค่ะ หลักหมื่นกับหลักพัน แต่ยังไม่สะใจ เดี๋ยวแบบขอลองอีกตัวได้ปะ ขอลองราคาที่แบบว่าราคาใกล้ๆกัน เออ มา เดี๋ยวขอลองตัวหนึ่งทาดา มาแล้วอีกตัวหนึ่ง ราคาใกล้กันทุกคน ตัวนี้ กาสลองสองปีบหรือเปล่า นี่ เป็นแม่เหล็กเหมือนกัน Simplus ก็หัวแม่เหล็ก มาดูความเงียบของเสียง นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูพลังลมกัน ใช้ความแรงระดับสองเหมือนกันนะคะ สองขีดก็สองขีด หนึ่ง สอง สามแรงมาก ไส้ในอ่ะหลุดออกไปเลย เดี๋ยวเขาจะไปทำให้ผมเปียกอีกรอบแล้วมาลองท้าชนกัน นี่ ปิวมานี่เลย
A few moments later.
คือต้องทำให้ผมเปียกอีกรอบหนึ่งทั้งๆที่เมื่อกี้เปียกไปแล้ว มันต้องขนาดนี้เลยปะ มาแบ่งผมเหมือนเดิม เหมือนเริ่มใหม่เลยเนาะจับเวลาคราวนี้เนี่ยเราจะใช้สักประมาณสองนาที ห้า สี่ สาม สอง ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีผู้ช่วย กดเริ่มสองนาทีสามวินะคะ ยังไม่หวี แต่ให้เพื่อนๆดูก่อน Simplus แบรนด์พี่น้องสองปีบนะคะ Simplus จะมีความแห้งกว่านะ ปลายอันนี้ยังมีความชุ่มอยู่เลยนะคะ หัวด้านบน ฝั่งนี้แห้งแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็แห้งแล้วเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ยังมีความชื้นๆนิดนึง นี่ก็ชื้นนะ แต่ว่าชื้นน้อยกว่าฝั่งนี้ ไม่ได้อวยจนจนแบบเวอร์นะทุกคน ให้ดูกับตาเองแล้วกันเขาขอเป่าให้มันให้มันแห้งเท่ากันก่อนนะคะ เอาวาร์ปมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาสรุปให้ทีละตัวเลยละกันนะคะ ที่ตัวไดร์หลักหมื่นก่อนเลยนะคะ ที่ Simplus เขาไปท้าชนนะเขากล้าท้าชนมากจริงอ่ะเรื่องคุณภาพเขาอ่ะก็เลิศอยู่แล้วเนาะอย่างที่ทุกคนรู้อย่างที่ใครๆได้ลองนะ น้ำหนักเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะคะ หนักนิดนึง ข้อได้เปรียบเขาก็คือเขามีตัวหัวเปลี่ยนและลูกเล่นอะไรหลากหลายอย่างมากๆนะคะ แต่ข้อเสียสำหรับแบบวัยรุ่นอย่างเรานะคะ ก็คือราคาเขาค่อนข้างที่จะสูงลิ่วไปนิดนึงนะ มาในส่วนของไดร์เจ้าพี่น้องของ Simplus นะคะ ก็คือไดร์ราคาหลักพันเหมือนกัน แล้วก็มีรูปร่างลักษณะคล้ายกันนะคะ แล้วโซก็ได้ทดสอบความแรงระดับสองเหมือนกันน้ำหนักเบานะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะน้ำหนักเบากว่า Simplus นะคะ แต่ความแรงก็ยังไม่เท่านะคะ ตัว Simplus จะมีความที่แรงกว่าลมแรงกว่านะคะ เขาก็เป่าแห้งช้ากว่า Simplus นะคะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะ มันก็แล้วแต่ความชอบเนาะ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการซื้อแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้นะ น้ำหนักถือว่าเบาใช้ได้เลยค่ะ อ่ะ ตัวสุดท้ายเจ้าตัวการ Simplus นั่นเอง ตัวนี้นะคะก็น้ำหนักพอประมาณไม่ได้เบาจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไป พอดีพอดี และแรงลมก็คือถือว่าแรงมาก ก็นะ สูสีอยู่นะ น้องสู้ได้นะหลักพันอ่ะ เออ ดีไซน์นะคะ ออกแบบมาแบบว่าให้เราใช้งานได้ง่ายมาก สีสันมินิมอลเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเราเลย ราคาสบายกระเป๋านะคะ ราคาประหยัด
โซลืมบอกเลยอะที่ชอบมากๆเลยก็คือเขารับประกันหนึ่งปี ถ้าสมมติว่าเครื่องมีปัญหาเขาเปลี่ยนให้เลยไม่ต้องรอใครเลยจ้า
ชีวิตมันดีขึ้น ถ้าสินค้าดีแล้วราคามันจับต้องได้ ทุกคนว่าไง ไปจัดเลย ไปจัด สำหรับการรีวิววันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้นะคะ อยากให้โซมาเปรียบเทียบหรือรีวิวสินค้าเกี่ยวกับอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย